พี่ตีเพิ่งมาเลยเหรอพี่
เออเพิ่งมาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาย
มึงพาพี่เตรียมอาวุธกลับไปเข้าแก๊งด้วยนะเขาบอกไว้อะ
พี่ต้องไปจะตีก่อนหรือเข้าแก๊งก่อนอ่ะ
ตีก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าแก๊งนั่นแหละ
ถ้าเข้าแก๊ง นี่เขาพี่เข้าMD ใช่ไหมพี่
เอ้า เออดิมึงก็มึง
ผมนั้นมันเฮด
เอ้า เอาเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่
เอามึงจะพ้นเฮดเหรอเนี่ย
ใช่ครับพี่ นั่นมันที่สีดำครับตอนนี้เอ็มดีสีขาว
เอ้า ข่วยแล้วมึงก็พากูมาเป็นตุเป็นตะเลยไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
เออ มึงพากูมาทำไมเนี่ย
อันนี้พี่มี อ่ะพี่มีของแล้วเหรอ
ไม่มี
อ๋อ
แต่ถ้าตั้มน้องชายพี่อะยื่นมือช่วยเมื่อไหร่กูก็พร้อมนะสีดำอ่ะ
นั่น นั่น เดี๋ยว
เพราะกูใส่อยู่แล้วไง
ผมโทร จริงจริงไหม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 
จริง ถ้ากูใส่อยู่แล้ว
แล้วถ้าเวทลุงไปนู่นพี่มานี่จริงไหม
ก็จริงก็ได้
ได้
ก็กูเอาไว้ง่ายกูยืนรอมาชั่วโมงหนึ่งละ
ได้ได้
SMD ไม่มีใครอยู่กับกูเลย
ได้
มึงก็เห็น
มันก็มีแค่ผมเนี่ยที่แลพี่
จริงมีแค่ดับเบิลเฮด
ถูกไหม
คือถ้าตั้มรู้ว่ากูมายืนรอนานขนาดเนี้ยคือตั้มเอากูเข้าแก๊งเรียบร้อยแล้วนะ
ถูก ถูก ไม่ปล่อยหรอก บอกเลยแล้วสล็อตว่างด้วย
จริง จริงดิสล็อตว่างจริงดิโอเค
ถูก
อืม
จริงหรือเปล่าเหรอพี่ตีอะจริงหรือเปล่า
ก็ไม่เอาจริงๆมึงก็เห็นว่าไม่มีใครสนใจกูสักคนเลยกู
มาจริงเปล่า แต่พี่ไม่เคยโกหก
มานานแล้วเนี่ยเออ กูมานานแล้วเนี่ย กูก็ยังงงว่าเขากูจะได้ถือไม้ตอนกี่โมงน่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวบอกพี่ตั้มจัดให้บึ้มๆเลย ไม้มีดอะไรครบอะ
นั่นแหละ
ฮัลโหลพี่ตั้มอยู่ไหมอะมีพี่ตั้มอยู่ปะ
ทำอะไรพี่ ทำอะไรพี่ชายเอ้ยไม่ใช่พี่สาว
ฮะ
มีพี่ตั้มอยู่ปะ
หน้าพี่แก่พี่ต้องรองเท้าหน่อยดี
ทำอะไร
พี่ตั้มไปไหนวะเดี๋ยวแป๊บนะ
ก็ไม่มีใครมาหาพี่จริงๆอ่ะพี่ก็ยังงงว่าเขาจะเตรียมอาวุธหรือเขาจะทำอะไรยังไงพี่ก็งงไงแต่ลามมันมาเลยไง พี่ก็ไม่รู้อ่ะงั้นกูทำไงอ่ะ ก็เขาพร้อมดันอ่ะ พี่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วพี่ไม่รู้ว่าต้องเข้าแก๊งยังไงต้องเตรียมอาวุธที่ไหนต้องเตรียมอะไรพี่
อ้าวแล้วมันจะไม่เป็นไรเหรอถ้าพี่ตีมานี่
กูก็ไม่รู้อะดิแต่คือกูมึงก็กูก็ยืนอยู่หน้ากะละเอางี้ได้ไหมล่ะงั้นโอ้กูไม่รู้อ่ะ
ครับพี่ชาย ยังไง เอางี้เอางี้เอางี้ เอางี้เดี๋ยวผมพาพี่ไปตีอาวุธเลยดีกว่าจบ
เออ
ผมเอง แล้วพี่มา DMH จริงไหม
ถ้ามึงตีอาวุธมึงดันให้กูมึงก็เป็นกูก็เป็นหนี้บุญคุณมึงอ่ะ มึงก็กูก็ต้องให้บ้านมึงอ่ะแค่นั้นแหละ
ไป นั่นเห็นไหมล่ะ แล้วตอนนี้ทึสมุธนากะกำลังมา บอกแค่นั้นแหละ พูดแค่นั้นแหละ พี่ติดเล่นมีดหรือไม้พี่ หรือจะเอาสวิตช์เบสหรืออะไร
หุย
เลือกพี่
DMH ให้เลือกขนาดนี้เลยเหรอ
ให้ตัวเลือกเยอะครับพี่หรือสนับสามหรืออะไรเลือกเลยครับ
หุย หุย เอะเอะเอะ เออ สนับสาม <laughs> เต็มเสา สนับสามเข้าเต็มเสา <laughs> เออสนับสามเข้าเต็มเสาเลยอ่ะไอ้ราม
เลขสอง แล้วพี่ตีจะถือปืนบวกอะไร
อุ๊ยเอาดี
ผมถามพี่แค่นี้
เอ้ยเอาดี
อ่ะพี่ตีถามดิว่ารามได้ไหมที่ของมีเยอะไหมพี่ถามดิ
สลับปะเนี่ย ราม DMH ของมีเยอะไหม
เฟอร์
ฮะ เอาดี
ไปพี่ไปเลือกไปพี่จิ้มดีกว่าพี่จิ้มน่ะจิ้มอ่ะเหมือนพี่มีนิ้ววิเศษอ่ะพี่จิ้มพี่จะอะไรพี่จิ้มอ่ะ
เอาดีดีคือมึงรู้ไหมอันนี้กูไม่ได้พูดนะกูไม่อยากกูไม่แต่ความจริงอะมันคือความจริงอะคือ
อ่า อ่า
กูไป MD ใช่ไหมเขา MD เขาไอ้นี่ไหมจะเตรียมอาวุธใช่ไหม
อ่า
กูถามว่า
อ่า
เอาปืนให้ไหมเอาปืนตีปืนให้ได้ไหมเขาบอกโอ้โห
อ่า
<laughs> ปืนโอ้ปืน
ไว้ก่อนนะไว้ก่อนเลยเหรอเขา
เขาบอกว่ากูไม่มีตังค์ ของไม่มีเขาบอกอย่างเงี้ย กูจะเอาปืนจากไหนมาให้มึง
โหพูดยังไงพี่เลยเหรอ
เออ มึงคนอย่างเขาบอกว่าคนอย่างมึงอ่ะเล่นอย่าเล่นปืนเลยไม่มีประโยชน์เขาพูดอย่างเงี้ย
พี่รู้ไหมลูก พี่รู้ไหมถ้าพี่ตีพูดพี่ตั้มอ่ะเหมือนพี่ถามพี่ตั้มว่าไงนะ เออแต่พี่ถามเดนมันดีว่าไงนะ
พี่ถามว่าตั้มมีอะไรพอจะเหลือๆให้พี่บ้าง อย่างเงี้ยอาวุธอะ
อ่า รู้ไหมพี่ตั้มตอบว่าอะไรรู้ไหม
ตอบว่าอะไร
ไปเลือก
จบ ไม่ <laughs> ทำไมไอ้ตั้มไม่มา
จบไหม
แค่นั้น
กำลังมาตามละ ตอนนี้สมุกกำลังมา
ไปเลือก ตั้มบอกไปเลือก
ไปเลือก ไปเลือกไปเลือกครับไปเลือก
ปะ ตั้มบอกไปเลือกตอนบอก เหลือแค่ไม้พอได้แค่ไม้ตอนนี้ทรัพยากรบอกได้แค่ไม้
ไว้ก็ มาเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
แต่ตั้มบอกไปเลือกตอนบอกได้แค่ไม้
ไปเลือก อ่ะพี่เลือกเอาพี่เลือกเอาพี่จะเอาอะไร ตอนนี้ระหว่างรอทศมุทธนากะผมก็เนี่ยรอตอนนี้รอทศมุทธนากะกำลังมานะ แล้วตอนนี้ยังไม่ตีหนึ่งคนถือของแก๊งยังอยู่ใน
กูจะ โอ้
แต่มันมีข้อตกลงนิดหน่อยพี่ตี
ยังไงวะ มึงพูดสิ
อาจจะต้องเข้าแก๊งก่อนแล้วอาจจะต้องเข้าแก๊งก่อนแล้วก็ไปเอาของอาวุธอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ มันมีปัญหาอยู่แล้วล่ะมันพี่ไม่มีคนอย่างพี่ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว
นั่น เห็นไหมล่ะ
ไม่ต้องเอ้ยอะไรวะ
บอกแล้ว
โอเค ไอ้มึงพาไปส่งที่ไอ้นี่ดิ พี่เปาเขาเรียกกู
ที่ไหนพี่
พี่เปาเขาเรียกกูอะ
ก่อนที่พี่จะไปหาพี่เปาพี่รู้ไหมถ้าพี่ถามว่า
เออ
ตั้ม พี่มีรถอะไรขับเล่น
เออ
story ไหมอ่ะพี่ถามดิ
เออตามไอ้รามไอ้ตั้มมันมีรถให้พี่ขับเล่น story ป่าวะ
พี่จะเอาอะไรอะแมคลาเรนแลมโบ พี่ถามต่อได้มีอีกไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมีแค่นี้เองเหรอ
จะเอา BM หรือ R50 อ่ะ
มึงเชื่อไหม SMD ไม่คุยเรื่องรถกับกูเลย
นี่
ไม่คุยเรื่องรถ
คือเอางี้เนี่ยเอาง่ายๆเอาง่ายๆนะพี่คือผมมารู้ศักยภาพพี่ไงเพราะผมก็เล่นกับพี่ถูกปะ
เอ อ นี
และเขาไม่เคยเล่น่กับพี่เขาไม่รู้ว่าพี่มันเก่งด้านไหนไงพี่เข้าใจปะ
นี
คือ่ผมอะเป็นคนที่อยู่ในหอแล้วโดนพี่ช่วยมาแล้วไงพี่เก็ตปะ
นั่น นั่น
ผมเลยรู้ ว่าศักยภาพพี่ต้องเป็นยังไง
โดนใจ โดนใจ
นี่บีเอ็ม นี่บีเอ็มแก๊งเรา
ไอเสียงไอ้รามปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับพี่ตั้ม
ว่าไงนะว่าไงไอ้
อันนี้อันไอ้
รามอะไรอยู่นะชายราม
เอ้ย
ไปตั้มพี่ตั้ม
เอ้ย
ใครเสียงใคร
แทงไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะเสียงข้างๆใครอะ
พี่ชายมึงไง
ไอพี่ตีเหรอครับโอ
นี่
ตั้มน้องเลิ้ฟ
ย
พี่ชาย
พี่ตั้มแทงไป
โอ้พี่ตีครับสวัสดีครับพี่ชายคิดถึงจัดเลย
มึงไง เฮ้ยสวัสดีครับน้องเลิฟโอ้โหคิดถึง
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
แม่งเอ้ยคิดถึงพี่ชายจัดเลยว่ะขอกอดทีดิ
เออ ไอ้เหี้ยคิดถึงจัดเลยสัตว์
ขอกอดทีขอกอดทีเว้ย ขอกอดทีขอกอดทีพี่ชาย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอ้กอดกอดพี่ตีกอดดิพี่ตีกอด
โอ้โหไม่รออะไรเอ้ยตาม
อันนี้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่จะล้วงกูละ
เอ้ยทำไมพิมพ์ไม่ได้วะ
ไอ้สัตว์
อันนี้นี่โอ้โหไม่เจอตั้งงาน
โหน้องชาย โอ้โห
คิดถึงจริงเว้ยพี่ชาย
ความสัมพันธ์แค่นั้น เฮ้ยตั้ม
ไม่พี่แป๊บนึงนะแล้วทำไมพี่แต่งตัวเงี้ย
พี่ โห
โอ้โหเหมือนเขาไม่แลพี่
ไอ้เหี้ยพี่
แค่รองเท้าอ่ะปกติพี่ชายกูไม่ได้แต่งอย่างนี้
ตีเลย
โอ้โห พี่
พี่ตีลอง
ถูกไหมล่ะ
ไม่มีอะไรเลยพี่ไม่มีตังอะไรเลยน้องพี่ไปยืนรอ
ถามพี่ตั้มดูเหมือนที่ถามรามอ่ะ
AMD เขาเอาเนี่ยเขาจะตีอาวุธให้พี่แล้วพี่ยืนรออยู่2 ชั่วโมงอ่ะไม่มีใคร
เอเดมดีคือไอ้ตอสหรือไอ้หมึกหรือไอ้อะไรมันไม่เอาเลยใช่ไหม
นี่เลย ตอส เออ เออเขาบอกว่าเขาจะให้เขาบอกว่าตอนแรกพี่ถามว่าจะให้พี่เล่นอาวุธอะไรพี่บอกว่าพี่อะถนัดปืนถ้ามีปืนกับรถอะพี่มีประโยชน์นะแต่เขาบอกว่ามันได้ให้ได้แค่ไม้ตอสบอกอย่างเงี้ย
แล้วทำไมพี่ไม่มาใส่สูทนี้ล่ะพี่จะได้ถือที่สิ่งที่พี่ถนัดไงพี่ชายถูกไหมล่ะ
งาน พี่ตีถามพี่ถามพี่รามถามรามพี่ถามเลยพี่ถามเลย
เออ แค่นั้นเองพี่
เอาไว้แล้ว
สูตรที่พี่เคยใส่อ่ะพี่ก็มาใส่ส
ได ไดมอนเฮดมันมีอาวุธเหลือๆให้พี่ไหมล่ะตั้ม
ิ คือถ้าเกิดเอางี้ถ้าเกิดมันจะไม่ว่ามันจะเต็มหรือไม่เต็มแต่ถ้าเป็นพี่ชายผมที่ชื่อว่าตีตีหิตเนี่ยไอ้พี่ตีเนี่ยมันมีอยู่แล้วที่ว่างนะถูกไหมล่ะ
อืม เออ
เอาไงแต่ว่าพี่จะเป็นกบฏหรือเปล่า เพราะรอบที่แล้วลุงมาผมก็ได้กลิ่นลุงแบบว่าตอนคุยกัน
นั่นไงเห็นปะ
ว่าจะเข้าแก๊งใครว่าแต่ลุงอ่ะเขาแบบเหมือนเขาชอบมวยรองอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรเหมือนว่าเขาอยากไปขับ R34 แต่ว่าแบบทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ทั้งชีวิตกูอะ ตอนที่กูย้ายมาเนี่ย กูอยู่แก๊งไหนล่ะมีแค่ไดมอนด์เฮดถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องถูก
พี่ตีเลข
สมองกูเนี่ยยังมีแต่พิษมีแต่คำว่าเพชรอยู่ในหัว
ต้อง เพชร ถูก
797 ลาม
นั่น 797เมืองนี้หักภาษีนะ
สำคัญไปกว่านั้นพี่นั่งกับผมใช่ปะผมดำเนินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เมืองนี้หัก เมืองนี้หักภาษีผมพี่ไปซื้อข้าวกิน
คือ คือดีอ่ะดีกว่าอยู่กับพวกไอเดรัจฉานอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย190,000
เอาไปซื้อข้าวกินอันนี้ซอฟ
โอ้โหมึงให้พี่ตีเหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะซื้อข้าวกินอ่ะ
อันนี้ กูพูดตรงๆนะ
อันนี้แค่ค่าข้าวนะ
กูเดินอยู่ SMD เขาบอกว่าเป็น FC เขาให้พี่มา20,000
ฮะ
เห็นไหมล่ะ
จริงๆ
แล้วพี่ดูนี่แค่ค่าข้าว
ใครทำกับพี่อย่างนั้นวะ
ก็นี่ค่าข้าวไอ้รามให้190,000ไอ้สัตว์ นี่แค่ข้าวไอ้สัตว์เนี่ยไม่ทั้งรองเท้าล่ะ
ไอ้รามเอาอีกดิไอ้รามมึงว่ายอใช่ป่ะกูรู้เอาดิ
พี่เอารองเท้าปะเอารองเท้าปะ พี่เอารองเท้าปะ
เอา
อ่ะ
เอารองเท้าปะ
รองเท้าพี่รองเท้ามึงดูรองเท้านี่
เลข เลขเลข
797 797 ครับน้อง
ไม่พูดเยอะพี่ เอารองเท้าไป
โอ้
เสื้อพี่ตีก็เก่าๆนะกูว่า
ไอ้เหี้ย470,000
ไอ้รามพี่ว่าพี่ตีเนี่ยไอ้ cosmetic ไอ้เรื่องแต่งหน้า makeup อะตรงหน้าพี่ว่า
เลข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 
เขาไม่ค่อยเนี่ย
เลข
797 797น้องรามเว้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าน้องรามมัน พี่ก็เกรงใจเองเองเป็นน้องพี่ไง
เออ
เอาไปแต่งหน้า
เออมันต้องอย่างนั้น
เฮ้ย
เอาไปแต่งหน้า
มึงไม่ธรรมดาว่ะไอ้ราม
1 ล้าน
ไอ้มึง ราม accessory ของพี่ตีที่ควรจะมีพวกไอ้ Hermès หรือว่าชาแนลหรืออะไรพวกเนี้ยโกเมสอะไรพวกเนี้ยพี่ตีต้องมีนะเว้ย
เลข
797ครับน้องรามเอ้ยแต่มันจะเกินไม่พี่ใส่พวกไนกี้อาดิดาสก็พอแล้วตั้ม
เฮ้ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกแบรนด์เนมเท่านั้นใช่ป่ะราม
ช่วยห้าม
ถูก
รามที
เออน่าจะพอแต่งตัวหรืออะไรได้แล้วเนาะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยพี่เช็ด
รุ่นนี้ไม่
แหม่แหม่แหม่
เหงื่อ
พี่ถามมีรามอีกไหมพี่ถามดิ
พี่เช็ดเหงื่อ รามมีอีกไหม
พี่ตีถามดิรามอีกรุ่นนี้ไม่แผ่วปลายพี่
ไอสัตว์แถวบ้านเรียกสุลต่าน
แต่ถ้าเกิดทำขนาดนี้แล้วแบบว่าเขาแบบว่าจะไปอยู่กับลุงหรืออะไรเออมันก็นี่นะมันก็น่าน้อยใจเนาะ
ก็น่าน้อยใจอยู่
เออก็น่าน้อยใจน่าน้อยใจ
ไม่สภาไปทางไหนสภาไปทางไหน
สภาโอ้
สภา
เข้า
พี่
ไปทาง
ไม่ได้แล้วดิมันเลยเที่ยงคืนมันเข้าได้อยู่ไหม
ตีฟังนะที่ผมให้พี่ไม่ได้ซื้อใจแต่ให้เพราะอยากให้
เออไม่เลยอย่างหนึ่งพี่ตีถ้าเกิดพี่มาอยู่สังกัดไดมอนด์เฮดเอ้ยใครวะ
คือเหลือใช่ไหม โอ้ย นี่พี่โดนชน
ถ้าเกิดพี่ตีมาใช่ไหมสิ่งที่มันแบบว่าตัวละครลับที่สุดคือ บังเปิงจะมาในคานี้ด้วย
นั่น
เราจะได้ประสาท
เฮ้ยต้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเพื่อน
แล้วพี่เคยลบ
เอ้า สายฟ้าสวัสดี
แล้วพี่เคยลบแล้ว
โอ้ยเสียงใครอ่ะ
มาทำอะไรเนี่ย
ลบอีก
คุ้นๆอันนี้ใคร
แล้วพี่เคยรับลบแล้วอีกลบแล้วลบอีก
โอ้ยพี่ตีเหรอ
รออะไรอ่ะ ไอ้สายฟ้า
กูโคตรคิดถึงพี่เลยโอ้โหพี่ตี
โอ้โห
ไอ้ฟ้ามึงขับมาทำอะไร
โอ้โหไม่ได้เจอนานจัด
เว้ย
แถวนี้เนี่ยเอาพี่ปื้นสวัสดี
เว้ย
โอ้โหคิดถึง
ครับ
สวัสดีครับ
พี่จัดเลยพี่ตี
สวัสดีครับอันนี้แก๊งไหนอ่ะเอ้ยทำไมกูหยิบโทรศัพท์รัวๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
โอ้ย บังเอิญมากเลย
พี่โรชีครับ
แป๊บนึงนะ
พี่ตีได้ข่าวจะมาเข้าสล็อตดับเบิลเฮดเหรอ
ไอ้ฟ้าพี่ตีไอ้อยากได้เงินค่าเปลี่ยน
เออ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
มึงหายไปไหนม
กางเกงอ่ะช่วยหน่อยดิ
อยากได้เงินค่าเปลี่ยน
า
โอ้โห
กางเกง
พี่ฟ้า
อยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้ผมให้แกติปไป 2 ล้าน
ตั้ม ตั้มพี่เปาถามพี่ว่าพี่หายไปไหนมา
ฮะ
ว่า
แต่พี่ยืนรออยู่หน้
เขาเห็นพี่ฟังนะ
ให้ไป2 ล้านเลยเหรอราม
าแลนเขียวอยู่ชั่วโม
พี่เหมือนพวกตัวสำรองอะที่แบบมีค่าตอนสุดท้ายอ่ะ
อืม
ไม่ฟังก่อน
อืม
งกว่า
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนก็
อืม
เขาไม่สนใจพี่หรอกพี่ฟังผมนะในแก๊งเขาไม่มีใครสนใจพี่สักตัวไม่มีใครสนใจพี่เลย
ไปเล่น airdrop กันแล้วก็พาลุงไปขึ้นแกะพาลุงไปขึ้น ก็ยังหาของขึ้นเตรียมวุ้นให้อยู่เนี่ยอะไรจะขายรถเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยมาหาก่อนดี
พี่ติมาอยู่กับผมไหมพี่ว่างหนึ่ง
ฟ้า
เอ้ย
ฟ้าฟ้าฟ้าถ้าจะมาดึงอย่างนี้
เดี๋ยวผมขึ้นอาวุธให้
มาเจอกันหน้า land
มีข้อแลกเปลี่ยน
เนี่ยก็โทรไปก็ไม่รับโทรไปเป็นสิบดูเช็คโทรศัพท์เดี๋ยวโทรไปกี่
อยู่กับผมไม่มีข้อแลกเปลี่ยนสบายใจมี
ไม่เห็น
ไม่
รอบอ่ะ
ไอ้ตั้ม
ได้ยิน
ก็แค่
มีไอ้
เสียง
ช่วยซื้อบ้าน
บอยทำ
โทรศัพท์
อย่างเดียวก็เดี๋ยวขึ้น
อะไร
เลย
ชิว
อาวุธให้
โทรศัพท์มันมีปัญหา
หรอ
โทรไปเนี่ยดูดิไปกดดูดิโทรหาไปสิบสิบรอบเลย มากลับมาก่อนกลับมาที่แลนฟ้า
ตั้มเขาบอกไอ้มึงไปส่งพี่แลนฟ้า
มึงไม่ต้องทำเสียงเงินมึงกลับมาหาพี่เดี๋ยวนี้เลยเร็ว
ๆไปคุยกันหน่อยไหมล่ะ
เจอกัน เร็ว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 
ผมว่าเดี๋ยวผมไปด้วยไป
เออไปคุยหน่อยก็ได้ตั้มต้องไปคุยอ่ะต้องไปคุยพี่หน่อยได้ไหมล่ะ
เออต้องไปคุยหน่อยนะผมว่า
เออ ไปคุยหน่อยไป
ไป
รถก็
แลนฟ้าไปแลน
คุยกับใครอ่ะ
มีหลายคันเหลือเกิน
ฟ้าไปแลนฟ้า อู้
พี่ตีไปอยู่กับผมไหม
เออได้เอ้ยเอาดีเอาไปได้หมดตอนเนี้ยใจโลเลเนี่ยตอนเนี้ยไอ้ตั้ม
ไม่
เอ้ยใจโล
ไปเร็ว
อยากแกล้งไอ้ตั้มมัน
เลได้ไงรามเคลียร์ดิ
เลข
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ถูก
ไอ้ตั้มกูคิดถึงมึงนะกูเฝ้าฝันตอนที่ลบกับมึงอ่ะ
เอาดีๆเอาดีๆผม ที่ลมพัดเรามาเจอกันอีกแล้วพี่ชาย
อ่ะจริงๆกูอ่ะกูคิดเสมออะตอนที่ร่วมรบกับมึงแล้วมึงเป็นคอย
ลมเออ โลกมัน
คนที่มีสติเป็นรองหัวหน้าที่แบบมีสติที่สุดเท่าที่กูเคยเจออะ
ใช่ใช่คือแล้วตอนนี้ผม advance กว่าแต่ก่อนเยอะด้วยนะผม advance กว่าแต่ก่อนมากๆใช่ครับ
และเก่งที่สุดอะ ใช่หรอ ใช่หรอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบว่าการสั่งแผนหรือว่าการคุมควบคุมคนหรือว่าจิตวิทยาหรือการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความพร้อมเพรียงอะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ครบอะตอนเนี้ย